แซ่บ มะเขือ อืม จำเบะ อืม ที่แม่จ๋าเลือกกินผักสดกับเพราะว่า จ้ำแจ่วปลาแดกปลาแดกบองจ้า แซ่บคักเด้อ เข้ากันคักปลาแดกบองอันนี้ก็ ของแม่ยายเตี้ย แม่ยายเตี้ยบันดาลเหม็นเด้อบ่แม่นแม่ยายเตี้ยอื่นเด้อจ้ะ จับหลายจ้ะ คลิปนี้แม่จ๋าก็ขอพอไว้ส่ำนี้เด้อจ้า คลิปหน้าถ้ามีอีหยังแซ่บๆแม่จ๋าสิเอามาสู่กิน คำใหญ่ๆ จำเบะ อืม หนึ่งปลาแซ่บๆเลยจ้าเด้อ แซ่บคักเด้อ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับแม่จ๋าอีกละจ้านี่แนวแซ่บของเฮาจ้า หนึ่งปลานิ่นตัวนี้หนึ่งปลาแซ่บๆเลยจ้าเด้อ แซ่บคักเด้อ หนึ่งปลาแซ่บๆเลยจ้าเด้อ แซ่บคักเด้อ หนึ่งปลาแซ่บๆเลยจ้าเด้อ แซ่บคักเด้อ ที่แม่จ๋าเลือกกินผักสดกับเพราะว่า จ้ำแจ่วปลาแดกปลาแดกบองจ้า แซ่บคักเด้อ พร้อมลุยนะจ๊ะ มาเด้อมาเด้อก่อนอื่นก็ขอจำเบะก่อนนะจ๊ะบาด คำใหญ่ๆ เข้ากันคักเด็กบ้องอันนี้ก็ ของแม่เตี้ย แม่เตี้ยบันดาลเหม็นเด้อบ่แม่นแม่เตี้ยอื่นเด้อจ้ะ เข้ากันคักเด็กบ้องอันนี้ก็ ของแม่เตี้ย แม่เตี้ยบันดาลเหม็นเด้อบ่แม่นแม่เตี้ยอื่นเด้อจ้ะ ของแท้เด้อดูดนิ้ว มามามากินน้ำกันเด้อจ้าพี่น้อง กินข้าวกันหนึ่งปลาเด้อ อืมจำเจียว แซ่บแม่จ๋าสิมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ แซ่บมามา นี่ติ๊บเขาใหญ่ของแม่จ๋าจ้า หนึ่งปลาแซ่บๆเลยจ้าเด้อ แซ่บคักเด้อ แซ่บบักคักเลย คำใหญ่ๆ แซ่บ มะเขือ อืม แซ่บบักคักเลย ของแท้เด้อดูดนิ้ว มามามากินน้ำกันเด้อจ้าพี่น้อง กินข้าวกันหนึ่งปลาเด้อ อืมจำเจียว คำใหญ่ๆ จำเบะ เข้ากันคักเด็กบ้องอันนี้ก็ ของแม่เตี้ย แม่เตี้ยบันดาลเหม็นเด้อบ่แม่นแม่เตี้ยอื่นเด้อจ้า ของแท้เด้อดูดนิ้ว คำใหญ่ๆ เข้ากันคักเด็กบ้องอันนี้ก็ ของแม่เตี้ย แม่เตี้ยบันดาลเหม็นเด้อบ่แม่นแม่เตี้ยอื่นเด้อจ้า เข้ากันคักเด็กบ้องอันนี้ก็ ของแม่เตี้ย แม่เตี้ยบันดาลเหม็นเด้อบ่แม่นแม่เตี้ยอื่นเด้อจ้า จับหลายจ้า คลิปนี้แม่จ๋าก็ขอพ่อไว้ส่ำนี้เด้อจ้า คลิปหน้าถ้ามีอีหยังแซ่บๆแม่จ๋าสิเอามาสู่กิน เข้ากันคักเด็กบ้องอันนี้ก็ ของแม่เตี้ย แม่เตี้ยบันดาลเหม็นเด้อบ่แม่นแม่เตี้ยอื่นเด้อจ้ะ หนึ่งปลาแซ่บๆเลยจ้ะเด้อ แซ่บคัก